สวัสดีครับน้าน้านักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒน์นะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มีคัน ตีเหยื่อปลอมมานำเสนออีกแล้วนะครับเป็น แบรนด์ seasir นะครับ รุ่น เลเปกเตอร์นะครับ จาก ค่าย seasir นะครับ คันนี้ผมสั่งมาจาก ลาซาด้านะครับ เห็นมันสวยดีนะครับ ก็เลยสั่งมาให้น้าๆนักตกปลาได้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นด้าม พุดเดิ้ลนะครับนี่นะครับเป็นด้ามก๊อก นะครับ สำหรับน้าๆท่านไหนที่ชอบด้ามก๊อกทั้ง ลำอย่างนี้ก็ สั่งได้นะครับ ตรงท้ายก็จะมี โลโก้ seasir นะครับนี่นะ กันรอยนะครับ สวยงามนะครับ สีก็จะออกเป็นสีออกดำเทาๆเงาๆนะครับ จะไม่เทามากจะไม่ดำมากนะครับเนี่ย แล้วก็ ด้ามก๊อกทั้งลำเลยนะครับ รีซีทก็จะเป็นของ seasir นะ นี่นะครับ ออกดำๆเงาๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีตัดแดงตรงนี้นะ นี่นะครับ ส่วน foregrip ก็จะเป็น ตัดแดงนะครับนี่เห็นไหมคลิปแดง แล้วก็จะมี สีดำคาร์บอนข้างในนะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ เจ็ดฟุตนะครับสองท่อนนะเป็นคันสองท่อนนะ ยาวเจ็ดฟุตแล้วก็ ไลเวทก็อยู่ที่ สิบขีดสิบแปด ตัว blank นี้จะเป็นคาร์บอนนะครับ สมโทเลนะ ตัวนี้นะน้ำหนักเบานะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่หนึ่งร้อยสามสิบสองกรัมนะครับคันเจ็ดฟุตนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะนาท่านไหนหาอยู่นะครับแล้วก็เขา confirm มาไกด์นี่ไกด์ฟูจิทั้งลำเลยนะครับนี่นะ ตัวไกด์นี่นะ นี่นะครับไกด์ฟูจินะครับ ได้ไกด์ฟูจิแล้วก็ เป็นคาร์บอนด้วยนะครับ เนื้อ คันก็เป็นคาร์บอน สมโทเลนะครับนี่เขาบอกว่าเป็นคาร์บอนจากญี่ปุ่นเลยนะ ตัวนี้เป็นคันสองท่อนนะครับเดี๋ยวเราลองต่อดูนะ นี่นะครับ คลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับนานานักตกปลาที่หา จะหาคันสวยๆมาไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับนี่ ดูนภัสเป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับนี่ สวยงามนะ เดี๋ยวเรามาดูแนวยาวก่อนนะ นี่ลองวางดูก่อน Red Spectre นะครับ ไม่แน่ใจว่าน้าพัฒน์อ่านถูกหรือเปล่านะ พอดีแปลจาก Google นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะ น้ำหนักเบานะตัวนี้นะ เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ไกด์ฟูจิทั้งลำเลยนะ ไกด์ที่ให้มาก็อยู่ที่ เก้า ตัวนะครับ นี่อันนี้เป็นคันเบสนะครับ นะท่านไหนสนใจก็หาจับจองได้นะครับ จากแบรนด์ seasir นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่พันบวกลบนะครับ ได้ไกด์ฟูจินี่ถือว่าคุ้มเลยนะ แล้วก็เนื้อแบงค์นี่เป็นคาร์บอนด้วยนะครับ เขาบอกว่าคาร์บอนผสมโทเลนะ ตัวนี้นะ คาร์บอนญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่นะสำหรับสายที่ชอบด้ามก๊อกนี่ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้เป็นคันสองท่อนนะครับ ไม่มีคันท่อนเดียวนะ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ seasir Respecter นะครับ นี่นะ สวยงามนะครับ สีดำตัดแดงนะครับ ไกด์ฟูจิทั้งลำนะครับ ตัวนี้ ไกด์ที่ให้มาอยู่ที่ เก้า ตัวนะครับ คันสองท่อนนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นคัน เจ็ด ฟุตนะครับ เวทอยู่ที่ สิบขีดสิบแปด นะครับ ก็ประมาณ สิบ สิบ ยี่สิบ บวกลบนิดหน่อยนะครับ นี่นะ ไกด์ตรงเพ่งเลยนะ แล้วก็ปลายก็เด้งดีนะ นี่นะครับ นานาท่านไหนชอบคันยาวๆก็สามารถหามาจับจองได้นะ seasir Respecter นะครับ นี่นะ ด้ามก๊อกทั้งลำเลยนะครับ แล้วก็ไกด์ฟูจินะ ตัวนี้สายลงทะเลลงชายฝั่งนี้ได้เลยนะ เป็นคันเวทแข็งนะครับ เอ็ม เอช นะครับ นี่นะ อ่า ก็เป็นคันแข็งนะครับ สิบขีดสิบแปด นะ นี่ครับ สายช่อนสายชะโดนะครับ หรือว่ากระพงนะครับ สวยงามนะครับ ได้ไกด์ฟูจินี่ราคา อ่า แล้วแต่ละช่วงโปรโมชั่นนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณพันบวกลบนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะ นี่จะเป็นเน้นสีเงานะครับ ดำเงานะครับ ก็กิฟสวยๆเลยนะครับ seasir Respecter นะครับ นี่นะครับ ได้ไกด์ฟูจิมาแล้วก็เนื้อแบงค์เป็นคาร์บอนนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ราคานี้นะ แต่ว่าต้องลองนะครับ นภัสจะเอาไปตกปลาช่อนข้างทางนะครับ จะดูว่าใช้งานเป็นยังไงนะครับ นี่นะ นี่ไกด์ตัวปลายนะ นี่นะครับ สวยงามนะครับ คลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับนานาท่านไหนที่กำลังหาคันเบ็ดสวยๆไว้ใช้สักคันหนึ่ง คัน seasir เลปเปกโตก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ได้ไกด์ฟูจิทั้งลำเลยนะ ลงทะเลไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นสนิมนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะ เดี๋ยวนภัสจะไปตกปลาช่อนข้างทางนะ คอยรับชมนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูแนว ยาวเลยนะครับ ตัวนี้นภัส ตั้งอัดกล้องเป็นพาโนรามานะครับ ก็เลยจะดูออกเหมือนจะโค้งๆว้าวๆโค้งๆนิดนึง ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะ เป็นคันสองท่อนนะครับ ยาวเจ็ดฟุตนะครับ ตัวนี้เวท สิบขีดสิบแปด นะครับ ไกด์ที่ให้มาเก้าตัวนะครับ เป็นไกด์ฟูจิ เลยนะครับ แล้วก็เนื้อแบงก์ก็จะเป็นคาร์บอน แล้วก็จะมีโทเลด้วยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองกรัมนะครับ คันเจ็ดฟุตนะ นี่นะครับ ถือว่าไม่หนักนะครับ แล้วก็นภัสจับลองดูเมื่อกี้ แล้วก็ถือว่ามา ถือว่า balance มาได้ดีนะครับ แต่ความเหนียวความคงทนนี่เดี๋ยว ต้องลองอีกทีนึงครับ เดี๋ยวต้องเอาไปตกนะครับ แต่ว่าคันระดับนี้ก็ ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ seasir เลสเปกสเตอร์ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ